I meant it when I said I wanna get well, I wanna get well. All the rest of you so content. Stay where you are, but it hurts like hell. And I sure it's fun at first. Test your pulse and check your vitals. If it's only a game, you lost me. I quit it with the suicidal, suicidal. If it's only a game, you lost me. I quit it.
สวัสดีกันด้วยนะครับพบกับรายการยูเน่แน่กันอีกแล้วนะฮะผมก็ เอ่อทำการถ่ายคลิปไปแล้วแต่ก็มันก็แบบเป็นอะไรก็ไม่รู้ผมก็เลยแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ย ผมก็เลยอืม อัดคลิปใหม่นะฮะก็ คลิปตอนที่ผมจะถ่ายนะผมผมก็เห็นกล่องข้างบนนะฮะนี่นะ เดี๋ยววะ นั่นนะกล่องนั่นฮะ ก็พยายามจะขึ้นไปนะฮะ ก็ขึ้นไปไม่ได้ก็เลยจบคลิปแล้วนะฮะก็มามาต่อกันตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ ตัดไปตัดไปตัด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 สั้นโอ้ ก็มีแค่นี้ โอเคมาต่อโอ้ย ถ้าเกิดเวลาผมจะรีวิวมันนะผมก็จะมารีวิวที่นี่นะฮะที่สกายบ็อกนี่แหละ ไม่ได้อยู่ที่ไหน ที่นะ เขียนไปแล้ว โอเค มา เลยนี่ ผมวันนี้ผมก็รีบถ่ายหน่อยนะคะเพราะว่าผมต้องรีบไป กับไอสแตนด์ดีนะคะเพราะว่าที่จะถ่ายด้วย ก็ถ่ายที่ที่ไปถ่ายตรงนั้นนะ ชึบไป ขุดเลย อุ้ย ขุดขุด อ่าค่ะคือเป็นคนบ้าพลังที่แสนอบอุ่น อบอุ่นตรงไหนเรา อบตายมากกว่ามา ถ้าบวกกับสิบหกแล้วก็น่าจะน่าจะเยอะอยู่ ลงไปตรงนี้นะฮะ ปิดแล้วก็ไป อึบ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  อึบ อึบไปเรื่อยๆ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 ไปจากบ้างปับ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 เฮ้ยผมต้องทำ pickaxe เฮ้ยไม่ใช่ pickaxe ดิ ทำที่ขุดไม้ อุ้ย อ่า และเดี๋ยวใช่ไหม เป็นเหมือนตอนนั้นอีกแล้ว โอ้ต้องมาวิ่งมาขุดไม้ใหม่อะ ว่ามันมันเยอะนะ ขุด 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 ขุดเฮ้ยนั่นน่ะ อันนี้มันไม่ใช่สกายบล็อกแบบ ธรรมดา มันเป็นสกายบล็อกแบบทำภารกิจนู่นทำภารกิจนี้มันจะมี quest ให้ผมทำนะฮะ ก็คือไป นู่นไปนี่ฮะ อาจจะนานอยู่พอสมควรนะฮะ โอ้เนาะ ถ้าเกิดมีเสียงมารบกวนก็ถ้าเกิดมีเสียงลมก็คงต้องขออภัยนะแป๊บนึง ต้องขออภัยด้วยนะถ้าเกิดมีมีเสียงลมมามาจากกินฮะ เอ้ยขี้เกียจเลยเอ้ย ตก รู้แล้วทำไงดีรู้จ้าเอือรู้จ้า รู้จ้า อึบ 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 ได้แล้วแทนได้ขวาน ธรรมดา
สวัสดีค่ะ โครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติกุยบุรีมีการดำเนินงานอย่างไร
สลาปาลากโต
เราไปติดตามพร้อมๆกันค่ะ
ลากาโตเตกโอ้
แนวการดำเนินงานได้แก่การอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าในพื้นที่ป่าเสื่อมโทรม
ย
การเตรียมวาง
อ่ะยังมีอีก
ตามเส้นทางเดินของช้างป่า การขุดแยกแฝก
ก็ต้องฮึบปะจ้าฮึบเออเอเดซินเอเดซิน
ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพเป็นต้น
แค่เดียวเอง
การจัดร่วมปฏิบัติ
ยังเอสส่งเอเดซินโอ้โหแหลก
วิทยา ปฏิบัติงานประชาสัมพันธ์
แหลกเป็นบ้า
ที่โครงการ
แหลกเป็นไม่ใช่เล่น
ที่ได้รับ ให้มีความเข้าใจและสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
โอเคนะสำหรับ เดี๋ยวผมจะมีเป็นแบบซีรีส์แบบ
ด้วย
เล่นคนเดียวแล้วก็เล่นกับอ่องนะฮะตอนนี้อ่องก็เล่นอยู่ก่อน
ช่วยลดผลกระทบ
ก่อนนะครับ
กับช้างป่าในพื้นที่ได้อีกด้วยค่ะ ร่วมรักโลกโดยกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
โอเคนะฮะก็ ยังยังไม่ออน มั้งนะ โอ้โอ้แหลกแหลกแหลกโอ้แหลกเว้ย อะไรก็แหลกอะไรก็แหลก
สวัสดีค่ะ
โอ้
ปัจจุบัน
ป่ะป่ะป่ะ
ของเรามักใช้กำลังในการตัดสินปัญหา
เราก็ต้องขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆถึง
โดยที่ไม่คิดเลยว่าแท้จริงแล้วการแก้ปัญหา
อุ้ยเสียงซ้อน
นั้นเกิดจากปัญญา เราควรใช้ปัญญาในการพิจารณาปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น
นั่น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  นั่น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 
คือคิดด้วยสติรู้ตัวอยู่เสมอ
เราต้องเอาหินมาตรงนี้นะครบสี่สิบไปเลย
รู้จักคิดรู้จักปฏิบัติ เราก็จะก้าวข้าม
ปาก ปลาล่า กลัวปลาล่ากลัวปลาล่ากลัวแล้วล่ะ โหข้าวมีแค่นี้อันเดียวเอง ยัง ไม่เป็นไร จะกินได้ นี่ไง ลงไม่กินอ่ะเราเก็บไม้เอาไว้ดีกว่า เดี๋ยว เย้แค่เหรอ โอ้เอาแค่เหรอมาฟ้า อุ้ย อย่า อย่าได้เธอได้เกเออเออ แค่เหรอมีเวตาเม ทำเถอะ มาตาเกเขายังมีหน้ามาต่ออีก น่า ต้นไม้ เรารักเราเป็นคนรักสัตว์เนี่ย รักสิ่งแวดล้อม เยเฮล โอ้ ก็วันนี้มีวันวิสาขบูชานะคะโอ้ สวัสดีพวก น่าจะได้แล้วมั้ง แต่เราต้องเอาไม้ไปด้วยนะอย่าลืมอะไรเด็ดขาดนะครับเพราะว่า มันจะไปไม่ถึง ดำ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  ดำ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  ทำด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 ำ ทำดำดำทำดำดำ สองสองหนึ่งอ้าวถึงกล่องแล้วโอ้ย มันเอามาทางนี้เลยหรือไงวะเนี่ยแบบผมลืมบอกนะครับว่าอันนี้ไม่ใช่เสื้อไม่ใช่แมวของผมนะที่ผมเอามาเนี่ย ของใครก็ไม่รู้ เออ เขาใจดีเขาใจดีเขาใจดีเดี๋ยว เดี๋ยว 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 นั่นหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะ มี เอ็น พี ซี ป่ะเหรอ โย โย มีมีนั่นด้วยอ้อย เราจะไปเอาอ้อย ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยโอ้ยโอ้ยเชี่ย โอ้ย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  โอ้ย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  มาจัง ถึงเวลาแล้ว ที่เราจะต้องก้าวหน้าไปสู่เพชรเพชรเพชร มันเพชรตั้งนานแล้วเหรอ โอเฮ โอตีเอโอเออาอีโยนาปินาปงนะ มีเพชรแล้วเว้ย ดูวิธีคราฟก่อน อ่าน่าอย่างลุงบอกไปนะผมลงมีมอสอยู่นะก็ ผมจะทำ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 ดำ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 ทำมาดำมาดำมาดำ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 มาดำไม่ใช่ ก็จะมาทำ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 อะไรวะเนี่ย หาก่อนหา ไอ้ไหนนะ ตาลาหมดแล้ว อยู่ไหนวะ ไม่ต้องเก่งต้องแพง นี่นะ อันนี้นะคะก็ต้องหาหินแดงนะคะแล้วก็ อันนี้อันนี้นี่เจอเพชรมาแล้วโอ้ยเชี่ย เจอเพชรมาแล้วนะคะก็ไป หาต่อไปเรื่อยๆนะชีวิตของเราไม่อยู่เพียงแค่นี้นะ อยากรู้ว่าอันไหนใกล้ที่สุดสำหรับเรา แล้วว่าเอ้ยเห็นแกะด้วย เห็นว่าขาวๆน่ะ โอ้โอ้โอ้ เราว่า เรา ก็ผิด เราว่าเราไปทาง บ้าน เอ็น พี ซี ก่อนแล้วกันนะครับ โอ้ยเก็บเพชรเอาไว้แล้วก็เก็บอันนี้เอาไว้ อย่างคุ้มค่า เลยทีเดียวนะครับ เราจะไปที่นู่นกัน นะ อะไรแดงๆแล้วเห็นนะครับ โอ้ จัน จัน จันมืดจัง เดี๋ยวนะผมจะทำการ เอาอันนี้ก่อน ให้หมดสว่าง สำหรับวันนี้ก็จะไม่มี แบบใครชอบคือผมจะมาไอเนี่ยนะครับผมก็จะมาลงมัดที่นี่ แบบลองรีวิวมัดอ่ะเออ เพราะอีกทางนั้นมันแหลก แหลก แหลกทั้งใจและจิตจมไม่ใช่ วิธีทางแก้ เอื้อเอื้อเอื้อ ทุกคนต้องทำมีการทำงานหนักเหมือนกัน โอ้ ไม่ต้องเก่งของทาง รู้สึกว่าเริ่มกลัวตกแล้วนะ ใกล้ถึงแล้วมีคนยืนอยู่ด้านบน ตาม่วงๆเดี๋ยว ตาม่วงๆรู้จักเลยครับที่การมะยม ไปแต่ว่าเราคงไม่ถึงตรงนี้แน่ๆ ถ้าเกิดเจอแบบอะไรเนี่ยนะมาตรงเนี้ยเออผมเนี่ยจะตกใจนะ ไปไปไปมีกองมีกองเว้ยมีกองมีกอง ถึงแล้วเย้ถึงแล้วถึงบ้าอะไรหรอ ไกลชิบหายเลย ไปสแตนด์ดีฟเลยไปนั่นมาทีละเกาะทีละเกาะทีละเกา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 ะถึงแล้ว เย้เย้เย้ ขุด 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 ช้าจังเลยนะ ทำไมวันนี้มันช่างช้า กูเชี่ยเอ้ยององเงยเงยองเจยองเจอ กูจะตายแล้ว โอเค เราจะไปพีชีพกันนะครับ จะรู้นะอาหารชิ้นนี้เป็นอาหารชิ้นสุดท้ายของผมแล้ว ผมขอต่อตัวไปก่อนแล้วกันอันสุดท้ายห้าบล็อกนี้ อู้ก่อนที่จะต่อจะตายก่อนนะฮะดู ฮัลเลฮัลเลฮะ ฮัลเลฮะ ฮัลเล วางก็ไม่ได้ เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวใจนะจันนะบ๊ายบายคนที่รักของฉัน เจอกันทุกเมื่ออยู่แล้วกลับบ้านไปก็เจอ
ตระเวนสนามทุ่งศรีเมืองเพื่อร่วมขบวนแห่ต้นเทียนพรรษากันในวันพรุ่งนี้ค่ะ
น่าจะถึงนะ เอ็น พี ซี รอข้าก่อน ไปแล้วฮีโร่ ฮีตกสิไม่ว่าอ้า เออ จมจอบอจบครับ โอเคสำหรับนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับต้นไม้ก็ตกพอดีเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะและอย่าลืมกดไลค์ subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคนะครับบ๊ายบายครับ